เอาเลยครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับในเกมของ Agar.io นะครับผมนะครับแล้วก็เป็นเกมที่แบบว่า นะ นะครับก็เป็นเกมที่แบบว่า โง่นิดนึง ไม่ได้โง่หรอกเป็นเกมออนไลน์นะครับผม อ่า น้ำชื่อว่าแจกกันเล่นเลย นะอาจจะกระตุกหน่อยนะครับ เพราะว่า เน็ตก็ไม่ดีอยู่แล้วแหละเออโอ้โห ใหญ่ชิบหาย เน็ตมันก็ไม่ดีอยู่แล้วแหละนะครับอ่า อาจจะกระตุกนิดนึงนี่ครับผม นี่ไง แต่ในตอนช่วงเช้าเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรมาก ไม่ค่อยเป็นไรนะ คุมไปก่อนครับตอนนี้ โอ้ยยุงกัด อ้ายยุง ไอ้ยุงไอ้ยุง จึบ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 ดืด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  มึงอย่ามาแดกกูคนไทยเหมือนกันมึงอย่ามาแดก ไอ้สัส ไอ้เหี้ยนี่ก็ตามแต่กูจังเลย อย่าตามดูวะนี่นี่นี่แดกแม่งเออเฮ้ยดื้อจึบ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  เออขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับผม ตอนนี้เรายังไม่มีสิทธิ์ไปตีกับใคร นะครับคนไทยคนไทย ไทยแลนด์แดนไทย อยากบอกว่าเหลือเกินว่าหัวใจไทย ไม่โดนไม่โดนแดกแขกแขก อะไรวะจาน นะครับเป็นหวัดอยู่ด้วย อ่า นะครับ อะไรวะ ชึบชึบชึบ ชึบชึบ Oh my fucking god เดี๋ยวกูไอ้อมควายกูเลยเฮ้ย ขออภัยกับคำหยาบคาย นะครับเอ้ยเอ้ยจึ๊บปึ๊บปึ๊บจึ๊บมึงมึงไปติด ไม่ได้แดกเลยเฮ้ย อึบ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  อึบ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 นี่อึบ สีลงสงสารชึบนี่ อึบอึบเอ้ยไงล่ะแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลดิดิจิตอล อ่า ชึบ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 ดาดาโดนแดก โดนแดกอีกแล้ว โดนแต่ล้อแล้วกูเออเออปัดจับ ชกหน้าเลย เดี๋ยวกูชกหน้าเลยเหี้ย ไทย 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 ไอ้ไทย ดัง จิบจิบจิบอาจจะได้เสียง แทรกก็ขอไปกันด้วยนะครับ แดกตะกู อืมเออเจ็บปึ๊บปึ๊บนี่เออเจ็ด เจ็ดเจ็ด ขอ คลิปสั้นๆนะครับผม อึบ อึบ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 โอ้โห เล่นได้ไงวะ จิบ คีเปอร์มันมา แล้ว เอาไปแดกซะ เกียร์ทีแล้ววะ โอ้กระตุก โอ้โหปัดแดกสี่นาที เองนะครับ เอาสักห้าทีหน่อยอ่ะ นะครับผม ไปดีวะ ไอ้เหี้ยในล่ม fuck you คนไทยพ่อมึงแดกกันเองวะอ่ะ กินเป็ด ห้านาทีแล้วนะครับอีกสักนาที นะครับผม จิบจิบจิบมึงแดกวะ มึงไม่แดก เอ้ยกิน แดกซะ โอ้โห กินเลยแต่ตัวครับตัวนี้ นี่ไอ้งูไอ้งู ไอ้ขี้ ฮะ เอาเป็นว่า นะครับสำหรับใคร นะครับผมที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe นะครับ เอ้ยหลุด แต่ผมงงมากเลย อะไรวะ ไอตัวนั้นอะ อะไรกูเข้าอะไรของกูวะเนี่ย เอาเป็นว่านะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็ไปก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วนะจ๊ะ บาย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  บาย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 